ต้มอย่าทำน้องแรง หยุดอย่าทำน้องแรงหยุดเดี๋ยวนี้ ต้ม อย่าทำน้องแรงลูก กัดมันในฉากกัดมันในฉาก ต้มอย่าทำน้องแรง ไงไงปึ๊ก อาจารย์ปึ๊ก โอ้ย บอกว่าอย่าทำน้องแรงอย่าทำน้องแรง อย่าทำน้องแรงลูก เงี่ยวจักบาทกันจะซื้อซื้อสีหยอกซื้อก็หยอกกันไปแล้วก็ทิ้งเงี่ยวจักบาทก่อน <laughs> ป๊าด เงี่ยวคักเงี่ยวเนี่ย เฮ้ยเจ้าผู้ใดมาสากก็มาคุณช่วยมาเฮ้ยชิฮอยี่พอเจียงเดียว <laughs> ไปลูกไป ไปไป โอ้ โอ้มันหลายมันหลาย เออเนี่ยสากสากนี่แหละเทขนมไปทานหูว่าสากสิมากก็ได้เทขนมไปทาน เฮ้ยต้องยกความดีความเสือให้ตัวมันเนี่ย เสียบ่เสียบ่ขนมนะ เบาๆลูกเบาๆ ปล่อยให้น้องเล่นกันก่อนทุกคนเดี๋ยว ถูบ้านก่อนมึงดูเหี่ยวแห่เหี่ยวเหี่ยใส่เฮียนมึงดูคุณ เหนื่อยมากทุกคนพากันกินน้ำ เหนื่อยแห้งเด้อโหดเลย ให้น้องกินด้วยแล้วลูก มากินน้ำกันกินน้ำกันอยู่ป่ะป้า โอ้โหบ้านแบบ เละเลยสามตัว ปึ๊ก เฮ้ยบรรยากาศดีแท้วะ โอ้ เบิ่งดูฝุ่นทำอันนี้ละโอ้ กูรอบ่แบ่ง <laughs> คิดหอดเมียเว้ย โอ้ยอีมึนหลวงเลย เปียกละ อย่าขึ้นไปพาน้องลงมาลูกพาน้องลงมาเร็วต้ม ลูกคอดำแล้วน่ะ พักก่อนพักก่อน ฝุ่น พาน้องลงมาข้าวต้มข้าวต้ม มึน ดื้อไม่ไหวทุกคนมึนแห้ง โอ้ สากเชี่ยวบ่สากขนมน่ะเทไว้ให้นี่เทไว้แต่ตอนรับหูว่าแขกสิมา อีหลังอ่ะบ่ <laughs> พักกันก่อนลูกเข้ามาเข้ามา คุณ ไปเรียกพ่อปึกเข้ามาเร็วมันร้อนข้างนอกเนี่ย ซักพ่ออีพ่อเข้ามาไหมพ่อ มาเดี๋ยวนอนตากแอร์อยู่เฉยๆนอนลงลูกนอนลง อ่ะอ่ะ อ่ะ เอาให้เมื่อยไปเลย คุณ โอ้ย โอ้ยบ่ไหวเด้ บ่ไหวเด้บ่ไหวเด้ โอ้ย อันนี้แค่จำลองเหตุการณ์นะทุกคนว่าถ้าเกิดว่ามีหลายตัวจะเป็นยังไง โอ้บ่ไหวสิเครียดเด้อ อืมจะคนมองกินน้ำเนาะเลย กูก็บ่ได้ปึกได้แต่สู หยุดก่อนหยุดก่อน กินน้ำก่อน ชุลมุนมากทุกคน ดื้อไม่ไหว ดู สะขนมไป โอ้ออกมาเร็วๆมา โอ้ย <laughs> หูนายเด้ อ๋อ แซ่บปะสากแซ่บปะ แซ่บปะ อ้าแซ่บไปได้แล้วเนาะ อืมอืมอืม เหนื่อยพอแล้วพักก่อนพักก่อน โอ้ย พักก่อนลูกพักก่อน บักปึกก็สำรวจบ้านนะทุกคนเอ้าเออเออ ปึกลงมาปึก ลงมาลูกมาลงมานี่มานี่ไม่มีใครอยู่ลงมานี่เร็วปึก หืมหืม อืม พักสักทีหนึ่ง อืม โอ้ยทุกคนดู ตอนนี้ก็แค่แบบว่ารู้สึกจะไม่ไหว ถ้ามีหลายตัวนี่แบบ เออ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 เอาดอกดอกโอ้ตอนนี้อะไรดอกเดีย อ้ายสากคือมักแต่ว่าขนมนี่ก็แซ่บแต่ว่า พอแกงพอแกงเบิ่งคลิปอย่าซื้อให้สากกันเด้อ อย่าให้กันลูกกินด้วยกัน บ่ได้ว่าสิให้มันได้ป่ะป้าให้มันเพียงให้มันคู่ข้าวต้มน่ะ โอ้ อีพ่อ อีพ่อ อ้ายสากมันยังมาหายกูเหี้ยงกูได้นี่ พ่อ พ่อเขาสากมันหายต้มพ่อ อ่ะ เอา เล่นแล้วก็กินกินแล้วก็เล่น จะเป็นคักกุนแนวห้องน่ะโอ้ยสะใส่โซฟากิน อืม อ้ายอีพ่ออย่าเหี้ยเขาแห้งได้อีพ่อกันเนาะ <laughs> เล่นน้ำแดงเล่นน้ำแดงเล่นน้ำแดง พ่อชอบเล่นก่อนเบื่อกินนมเอาเล่นน้ำแดงเล่นน้ำแดงเล่นน้ำแดง อืมอืม เออเล่นน้ำแดงเล่นน้ำแดงเล่นน้ำแดง เอาก็เล่นน้ำแดงเล่นน้ำแดงเล่นน้ำแดง อืม โอ้ยดื้อไม่ไหว โอ้เละ เละเละ บอกได้คำเดียว โอ้ โอ้ อืม มึงอย่าดื้อเด้อมึงอย่าดื้อเด้อ มึงอย่าดื้อเด้อมึงอย่าดื้อเด้อ โอ้ คลิปนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่าคำว่าโอ้ยโอ้ย <laughs> ตกโอ้เจ็บโอ้ปะเจ็บโอ้ อืม อืมชุดปึ๊บสาบให้นาซาขี้หน้ามาเขียนเนี่ยเขียนเนี่ย พูดอะ เฮ้ย ก็เมื่อยเถอะปะ โอ้ก็เมื่อยเถอะปะ กูรอแบ่ง ดื้อแต่ซุ่มปอบสู เฮ้ย สุดยอดไปเลย อีพ่อ อีพ่อเปลือก โอ้ทุกคน เอากลับไปส่งละ บ่ไหวเด้อบ่ไหวเลย ฮะฮะไม่ยังไม่ยังกลับส่งยังบ่กลับบ่ดกลับเด้อบ่กลับเด้อ บ่กลับบ่ได้ดอก นี่ผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย มึงดื้อบ่มึงดื้อบ่มึงดื้อบ่ อืม เอ๊ะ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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยสมหาอย่ามาเหลือไปกินเลย เออ ไปไป ไปไปไปเตรียมตัวเตรียมตัวกลับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วป่ะฮะฮะพอแล้วป่ะอืมพ่ออยากกลับด้วยพ่ออยากกลับด้วย ฮะพ่ออยากกลับ กลับเลย พอแล้วไม่ไหว เมื่อยแล้ว มือปั่นปอบ ดื้อปั่นปอบ ฮะฮะผู้ใดผู้ใดผู้ใดว่าหยังผู้ใดว่าดื้อปั่นปอบอ่ะนี่เงียว ไปละแยกย้ายกันคนละฝั่งคนละมุม เออทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ พา ข้าวเจ้า ข้าวสากมาหาข้าวต้มที่บ้านนะทุกคน เหนื่อยมากไม่ไหวอ่ะเอากลับไปส่งก่อนไม่ไหวจริงๆอันนี้แค่จำลองเหตุการณ์นะทุกคนว่าถ้าเรามีหลายตัวจะเป็นยังไงคือแบบ เฮ้ยก็วุ่นวายค่ะเถอะวะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ข้าวต้มมัด channel ด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครอ่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นข้างล่างคลิปไว้ไว้ให้เราแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ตอบทุกคนนะทุกคนอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย เหนื่อยบ่ จังมันมวนเนาะสู่ ฮู้บ่ว่ากูสิตาย โอ้ยไม่ไหวละบ่เป็นกูก็บ่ไหวคือกันแต่กูจะแต่มันมึนคักซุมปอบซุนี้ อืม มึนคักมึนแหน่มึนคักมึนแหน่ เออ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 อีพ่อเฮ็ดแฮงอีพ่ออย่าเฮ็ดแฮง เออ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  พอแล้วลูกพอแล้วเหนื่อย พอแล้วพอแล้ว